ก็เป็นจังได๋ค่ะคือได้ยินข่าวว่าอันน่ะเป็นได้อันน่ะอ่าร่างกายสุขภาพร่างกายเฮานี่
ก็เป็นคอ
คอคอเป็นหยัง
คอแบบเพิ่นว่าไทรอยด์
คอไทรอยด์
โดย เพิ่นก็ให้ไปเจาะออก
ไปเจาะบ่ไปกวดเลย
โดย กวดแล้วไปกวดตั้งแต่เบาจานมาพุ่นละ
อืม
เพิ่นก็ให้ไปกวดคืนก็บ่ได้ไปเลยบ่มีเงิน
บ่นี่อาการเป็นจังได๋
ก็เมื่อย
เมื่อยบ่
ถ้าเจ็บก็เจ็บ แล้วก็เมื่อย
สาเหตุเกิดจากหยังเอ่ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิตอุทุมพรคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาอยู่ที่สุยพี่น้องเอ้ยกะพอดีว่าอ่าสิมาหาอ่าบ่ได้ก็อยู่ที่ร้านร้านของเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยังก็เอ้ยเอ้ยจวบเนาะ เอ้ยจวนพี่น้องเอ้ยจังไดก็ต้องอ่ากราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะบ่าวจิตก็บ่เคยมาพี่น้องเอ้ยกะมาน้ำบ่แสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาสองคนมานี่นะกะอ่าบ่จิตก็บ่เคยมาเนาะแต่ว่าทางบ่แสนเพิ่นน่ะก็เคยเข้ามาอ่าสัมภาษณ์น่ะเอ้ยเพิ่นแล้วเนาะ ก็คือบ่จิตก็ยังบ่ฮู้ดอกเรื่องราวอ่ารายละเอียดของเอ้ยเพิ่นเนาะบ่จิตก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะว่าเพิ่นนั่นน่ะขาดแคลนอีหยังแน่ก็พอดีว่ามื้อนี้น่ะอ่าบ่แสนเพิ่นพี่น้องเพิ่นน่ะอ่าซื้อข้าวเนาะซื้อข้าวมามอบให้กับมันน่ะ อ่าครอบครัวของอันน่ะของเอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ บ่จิตอ่ามานำเพิ่นมื้อนี้ก็สิได้ถือโอกาสนี้เนาะเข้าไปทักทายสบายดีแล้วก็ทำความรู้จักเนาะถามที่มาที่ไปอ่าของอ่าเอ้ยเพิ่นเนาะว่าเป็นจังใดอยู่จังใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ อ่าอยู่เข็มทางเนาะทางนั้นผู้ใดพี่น้องเอ้ยทางนาบ่าวจิตมาเนาะทางบ้านบ้านของบ่าวจิตมาทางนี้แต่ว่าทางนี้ก็อ่าจะเป็นนานาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนาที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงเนาะแต่ว่าทางนี้เนาะพ่อพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นนานา สุยพี่น้องเอ้ยแม่น้ำสุยเนาะแต่ว่าอาชีพหลักๆของเพิ่นนี่บ่จิตก็ยังบ่ทันฮู้เนาะเดี๋ยวสิเข้าไปถามเรื่องราวของเพิ่นพี่น้องคือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ล้มๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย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 อ้าวสบายดีสบายดี
จ้าสบายดี
สบายดีน้องหล่าสบายดี ระวังตกเด้อเห็นยังกันน่ะ
ลงมาลงมาจับให้ลงมา
หืม บ่ตกหรอกโอ้โอ้ยลั่นนะบัดนี้ก็ได้ <laughs> ยันตกเตียงนอกเนาะนี่ก็ได้
หนึ่ง
โดยโดยโดย โดยก็คือเอ้ยเอ้ยจวนบ่โอ้เอ้ยจวนอายุจักปีเลย
โดย สามสี่
สามสิบบ่อื
โดย
มแต่ผู้นี้ก็ชื่อว่าน้องน้องเจนบ่
สี่
น้องเจนเนาะเนาะพี่น้องเนาะอันที่ว่าอ่าพากันมานั่งเนาะนั่งโอ้ลมน้ำมันน่ะอ่าน้องอ่าวางที่แล้วนี่ก็น้องนานั่งอยู่ซื่อมามาน้องนามานั่งได้บ่
มา ไหม
ยันตกขนาดน้องนายันตกยันตกอ่านั่งงามๆนั่งงามๆโอเค
นั่ง นั่ง
ชื่อเท้าหยังนี่ฮะ
เท้าเซนบอกเพิ่นไหมลูก เท้าเซนว่าไหม
เซนเนาะ
ว่าไหม
อืมนะบ่เป็นหยังเนาะก็นั่งอยู่ด้านล่างน้องน่ะเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
อืม ก็คือสิแหละเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ เป็นจังไดเอ้ยแบบว่าที่มาที่ไปแบบอ่าครอบครัวเป็นจังได
ครอบครัวก็ทุกข์ยากอะไร
ทุกข์ยากขาดเคินบ่
โด
โอ
ลูก้ผัวก็บ่มีอยู่กับลูกสองคน
ลูกผัวบ่มี
โด
อยู่กับลูกสองคน
โด
อืมแต่พ่อกับแม่เอ้ยเด้
พอพอกันตาย
โอ
แม่เพิ่นก็เอาผัวใหม่
้ อืมบ่ได้ก็อยู่คนละเอ่อเฮือนกับมันน่ะแม่เฒ่าบ่
อยู่คนละเฮือนโด
โอ้ คือน่ะตอนนี้น่ะอ่าอยู่กันสามคน
โด
อ๋ออยู่กันสามคนพี่น้อง ก็หาเลี้ยง เลี้ยงลูกสองคนนี่
โด
หาเงินเลี้ยงลูกสองคนนี่เนาะ
โด
อืม
หาเงินเลี้ยงลูกสองคน
อืมโดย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 
ไปได้แม่ไปขายบัวให้เพิ่นไป
ไข่บัวนี่แน่นั่นเนี่ยเนาะนี่
ลงไปพูดลงไปทางพูด
เอาไข่บัวไปเอ้าไปแล้วพี่น้องเอ้าบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> โดยนั่นไปแล้วพี่น้องเป็นน้ำมะนาวบ่จิตมาบ่เนาะเพิ่นน่ะลูกค้าจังบ่แว่นี่เนาะ ย่านแม่นอยู่เด้เนาะพ่อพี่น้อง กะมื้อนี้เนาะเอ้ยเนาะกะมานำมะนาวบ่แสนเพิ่นเนาะเห็นบ่แสนเพิ่นซื้อข้าวเนาะ
โด
ซื้อข้าวมาให้แน่
โด
กะ อ่าหมากบัวนี่เฮ็ดได้แบบว่าไปเอาเองบ่
มักบัวกับเพิ่นมาส่งนะ
บ่ เออ แบบไปฮับมาฮับเขาเจ้าบ่แบบว่ามาขายให้เขาเจ้าหรือว่าเป็นจังได
แบบว่าเพิ่นมาส่งให้ให้ขายแบบขายแล้วส่งคืนเพิ่น
โอ้
ขายส่งคืนเพิ่นกำไรแล้วก็เอาดู
กำไรก็เอา โอ้
อันนี้คืนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้
โดยโดยโดย โดยก็คือน่ะเลี้ยงลูกมาเนาะเอ้ยเนาะเลี้ยงลูกมานี่เอ่อคนเดียวบ่
ดูเลี้ยงลูกคนเดียว
แล้วแล้วพ่อของน้องๆได้ขออนุญาตถาม
พอกันเลิกกันตั้งแต่
เลิกกัน
น้องน้อยได้ปีปลาย
อันนี้ได้อืมก็แสดงว่าอ่าเลี้ยงหาเงินเนาะหาเงินเลี้ยงลูกเนาะ
ดู ดูหาคนเดียวเลย
อืม โอ้โดยโดยก็คือสิได้พี่น้องไอ้ผลก็คือสิตกอ่าแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ก็ได้เนาะแบบว่าอ่าผ้าลม ผ้าก็ห้องแล้วพี่น้องลมก็มาเนาะมื้อนี้ก็ได้
ดู
โอ้แต่ก็มื้อนี้ได้ขายได้ขายจักอันนั้นได้เสย
ได้เงินหาสิบ
โอ้อายุสิน้องน่ะ ได้เงินห้าสิบ
ดู
โอ้ หมักหอยก็มีบ่น่ะเนาะหมักหอยก็มีน่ะ
มาห้อยเพิ่นนั่นมาผ่าขายเมื่อเช้า
โอ้
คนไปใส่มอง
โอ้โดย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  ก็คือสิได้เนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่จิตก็ยังบ่ทันได้พูดว่านะอ่าเรื่องราวเนาะแบบว่า ครอบครัวนี่แหละเป็นจังไดวะก็เฮือนชาตินั้นเป็นเป็นจังไดเอ่ย
เพื่อนสร้างกับล้างในนอก
น้อยๆบ่
อยู่กับลูกเวลาฝนตกมากับน้ำเต็มตาราง
โอ้อยู่ทางไหนอยู่อยู่บ้านอยู่บ้านลำพันบ่เอ่ยนะ
ดูอยู่บ้านลำพัน
โอ้อยู่บ้านลำพันพี่น้องเอ้ยคืออยู่สุยเนี่ยเนาะ
ดู
ออกมาขายแบบนี้คู่มือบ่เอ่ย
มาขายคู่มือ
มาขายคู่มือที่คำบ่เฮ็ดบัดบ่ได้กินเด้
ดูบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินแต่ก็ลูกบ่สำบายก็ออกมา
โอ
ผู้น้อยน่ะขาย
้ หาเงินซื้อข้าวเนาะบัดนี้หาเงินโอ
หาเงินซื้อข้าว้
แต่ว่าเรื่องให้เรื่องหน้านี่บ่มีบ่
บ่มี
อ๋อ
แต่เพิ่นเอาไว้มันถืออยู่นะลูก
เอออยู่ซื่อนั่นแหละอยู่ซื่อ
เจ้าอยู่ซื่อๆจังว่า
อยู่ซื่อๆอยู่งามๆนั่นแหละ
ไปซอยเพิ่นเพิ่นให้กินก็ทำได้ก็กิน
อ๋อ
กินขนม
โดยโดย ก็คือสิอันนั้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็เป็นจังได๋ค่ะคือได้ยินข่าวว่าอันน่ะเป็นได้อันน่ะอ่าร่างกายสุขภาพร่างกายเฮานี่
ก็เป็นคอ
คอคอเป็นหยัง
คอแบบเพิ่นว่าไทรอยด์
คอไทรอยด์
โดย เพิ่นก็ให้ไปเจาะออก
ไปเจาะบ่ไปกวดเลย
โดย กวดแล้วไปกวดตั้งแต่บ่าวจานมาพุ่นละ
อืม
เพิ่นก็ให้ไปกวดคืนก็บ่ได้ไปเลยบ่มีเงิน
บ่
บ่ได้ไป้
โอ เอ่อแบบ ไทรอยด์ติ อยู่อยู่ในคอนี่อาการเป็นจังได๋
โดย ก็เมื่อย
เมื่อยบ่
ถ้าเจ็บก็เจ็บ แล้วก็เมื่อย
สาเหตุเกิดจากหยังเอ่ย
ก็โอ้ก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของเป็นไทรอยด์เด้
โอ
แต่มื้อนั้นน่ะมาขายบัวแล้วเจ็บเจ็บจนแบบไปบ่ได้
้ เจ็บหยังเจ็บหยังเจ็บคอนี่
เจ็บคอนี่ เจ็บอันนี้แล้วก็ไปบ่ได้ ลอยหมดแขนนี่
โอ้ ไปกวดแล้วบัดนี้ค่ะแบบว่าเพิ่นให้ยามากินอยู่บ่
เพิ่นก็ให้ยาแก้ปวดเท่านั้น
ให้ยาแก้ปวด
ให้ยาแก้ปวดแก้อักเสบเท่านั้นแหละเพิ่นให้กินน่ะแต่ส่วนว่ายาปวดไทรอยด์นี่เพิ่นก็ให้ซื้อเอง
โอ้ เป็นจังได๋ซื้อมาแล้วบ่เป็นจังได๋
บ่ได้ซื้อเลย
ผู้ผู้ว่าเป็นไทรอยด์แต่ว่าบ่ได้ซื้อยามาเป็นหยังคือแบบบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อแล้วบ่มีเงินซื้อ
โอ้
ครับบ่เคยเห็นเห็นจักเทื่อว่ายาแบบใดจักราคาเท่าใดบ่ฮู้
อืมยังบ่ฮู้ที่ว่าราคายาส่ำใดบ่เดี๋ยวนี้ก็
โดย
แต่ว่ายาเรื่องว่าປິ່นปัวรักษาไทรอยด์เนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นว่าอ่ายังบ่ทันมีเนาะ อืม
เพิ่นก็ว่าให้มาเจาะออกเพิ่นว่าเพิ่นบอกนะ
อ๋อให้มาเจาะ
โดย
คืออ่าเฮามีเงินเมื่อใดเฮาไปเจาะเมื่อนั้นก็ได้บ่โอ
โดย้
ได้เป็นจังได๋เอ่ยค่ารักษาเลย
อาซาเพิ่น
ค่าค่าเจาะนะค่าเจาะค่าเจาะ
ค่าเจาะน่ะเพิ่นว่าสามล้านปลายค่ะบ่บ่รวมทั้งค่าอยู่ค่ากินเพิ่นว่าซี่นะ
สามล้าน โอ
ค่าอยู่ค่ากินต่างหาก
้ อ่านะค่าเจาะเจาะคอนี่
ค่าเจาะคอสามล้านปลาย
อ๋อได้เช่าเลยบ่บัดนี้คำว่าเพิ่นเพิ่นรับประกันบ่แบบว่าเช่าเลย
เพิ่นว่าเซาเลยเพิ่นว่าเอาออกแล้วก็แล้วเพิ่นว่า
อ๋อ โอ้
โดย
แต่เดี๋ยวนี้เป็นจังได๋ยังเจ็บอยู่บ่
ตอนนี้ก็เมื่อยหักบ่ได้เจ็บหักเมื่อย
เมื่อย
เฮ็ดเวียกหนักก็เมื่อย
อืม
ถ้าบ่เฮ็ดก็จักไผสิเฮ็ดให้เนาะ เฮาก็อยู่กับลูกหั้นนะ
เพื่อนแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้วเนาะ
แม่เพิ่นก็มีครอบครัวใหม่เพิ่นก็อยู่กับครอบครัวใหม่เพิ่น
โอ้โดยโดยโดย ก็คือแนวนี้เลยพี่น้องเอ้ย แต่ค่ารักษาสามล้านปลายเนาะ
โดย
อืมมันก็อยากเช่าอยากดีอยากเช่าได้หากอ่าบ่มีเงินเนาะ
โดย
บ่มีเงินไปอันน่ะປິ່นปัวเนาะพ่อพี่น้อง
จักเช้าหั้นแหละ จะไปสิเบิ่งลูกเบิ่งเต้าค่ะว่าเป็นไปก็ได้
ลูกเต้าก็ยังน้อยซ้ำเนาะยังบ่ทันได้ อ่าเพิ่งพาเจ้าของไร่ซับพอพี่น้องเอ้ย
คนนี้ก็ เก้าปี
เรียนอยู่ห้อง ห้องบ่ได้เนาะห้องบ่สองโอ้เก้าปีเนาะ
โดย คนน้อยหันหกปี
อืม โดยโดยโดย
หักหนึ่งเข่าก็เป็นล้างถ้วยก็เป็น
ได้ไปแล้วพ่อได้ซอยแม่เนาะ
โดยพอได้ซอยแม่เป็นหมด
โดย ก็คือมีทางอนาบ่าวจันบ่บ่าวจันก็มาบ่
บ่จันก็มา
โอ้
มาบ่จันบ่ยาวบ่เสียงบ่บุญมาหมด้
โอ <laughs> เห็นเพิ่นอันนี้บ่ซื้ออันนี้บ่
โดย
โอ้ซื้อสังกะสีกับฝานี่บ่มาเฮ็ดอ่าบ่อนให้อ๋อ
โดยเพิ่นแล้วมาเฮ็ดให้
โอ
แต่พอได้อยู่
้ โดยโดยโดย
พอได้สดนั่นแหล้วเวลาฝนตก
โอ้ โดยก็ได้ยินข่าวว่าอ่า อิหยังก็แบบอ่าทั้งมีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อเดินให้บ่
โดย
โอ
ไป้ซื้อให้ เดินให้หมื่นห้าไปซื้อ
หมื่นห้านี้
โดย
เอ่อ คือแบบอ่าอ้าวขี้ดื้อแท้น้องไหนฮะ
ดื้อดื้อนี่ผู้นี้ดื้อ
ขี้ดื้อแท้นี่ฮะ
ดื้อหลายผู้นี้นะ
อืมน้องพ่อพี่น้อง กะดินเจ้าของบ่มีเนาะตะกี้นะ
บ่มี
อาศัยอยู่ใช่เฉยเอ้ยตะกี้
อยู่ดินเพิ่น
อยู่ดินเพิ่นบ่
โดย
อืมอยู่ดิน อ่าอยู่ดินเพิ่นน่ะได้หลายปีแล้ว
สามปีสี่ปีแหละ
อื
ประมาณนี้
ม
อาศัยอยู่ดินเพิ่นนั่นแหละที่นี่ก็เพิ่นสิขายดินน่ะเนาะ เพิ่นก็จะขายยกหมดไร่หมดนาเพิ่น แต่เราก็ต้องจำเป็นหาแล้วบัดนี้นะ
เลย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 
นี่เพิ่นก็ซื้อให้เบาจันมาซื้อที่ให้แล้วก็
เออ บ่จันเพิ่นมาซื้อเนาะ
หางยังเฮือนหั้นแหละยังบ่ได้เอาไป
เฮือนบ่คือแบบอ่าสิยุเฮือนบ่
ไว้ว่าให้เพิ่นให้หาคนนั้นมา
ม้างเอาบ่
มาหาคนมากก็บ่มีแล้วเขาอยากได้เงินเฮาก็บ่มีเนาะ
โอ้
สิมาผู้เดียวก็บ่เป็นแล้วผู้หญิงเพิ่นสิ
ม้างแล้วไปปลูกอยู่เดินที่ว่าซื้อใหม่เนาะอ๋อแต่ว่าเรื่องการอ่างบประมาณเนาะเนาะงบประมาณนี่ยังบ่ทันได้มีเนาะ
โดย โดย
อืมจักอีหยังจักอ่าพญาเนาะ
โดย
อ่า พญาเจ้าของแน่เนาะเว้ยเนาะอ่าเรื่องเฮือนแน่บัดนี้จะคิดอ่าอีหยังอีหยาเนาะใส่กันเนาะก็เลยแบบ
โดย
อ่ายังยังบ่ได้จักอย่างเนาะ
โดย
แม่นๆคิดอีหยังก็อ่ามีแต่เงินมีแต่คำพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกันเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ แม่นๆๆ
เพื่อนก็ฝนตกมากะสำน้ำท่วมย่างน้ำตะลางก็มีแต่น้ำ
อ๋อ อันนั้นใด
โดยมันต่ำ
มันต่ำบ่ อืม
เพิ่นก็ให้เอาออกหั้นแหล้วเขามีดินแล้วเพิ่นสิขายแล้วเพิ่นก็ให้เอาออกก็ยังบ่ได้เอาออกเลย
โอ้อ่ามีดินแล้วเนาะมีดินแล้วเพิ่นก็อยากให้ออกเนาะ
โดย โดย
อืม โดยเป็นจังได๋เลี้ยงลูกสองคนนี่เมื่อยบ่
ก็เมื่อยหั่นแหละเมื่อยก็ต้องสู้หั่นแหละ
เมื่อยติ โอ้
เมื่อยก็ต้องสู้เลี้ยงเขาหั่นแหละ
โอ้
ถ้าเราบ่เลี้ยงจักไผสิเลี้ยง
โดยโดย โดยโดยเป็นจังได๋สะขออนุญาตถามคือแบบว่าทางพ่อเพิ่นคือปล่อยให้แบบนี้
ก็บ่รู้จักนำเพิ่นคือกันแหละเพิ่นก็บ่ได้โทรหาลูกเนาะ
บ่
บ่ได้ติดต่อหากันตั้งแต่
คนลาวนี่บ่หรือจั่งใด
คนไทย
อ๋อ จะปากน้องล่ะ อ๋อก็คืออันน่ะคนไทยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยเอาจังได๋ก็อ่าถ้าว่าผิดพลาดก็อ่าขอโทษขออภัยเนาะแม่นๆถามเพราะอ่าอยากรู้แน่เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็บ่ได้มีอ่าอิหยังดอกเนาะก็พอน้องๆเพิ่นก็เป็นคนไทยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็อยู่ร่วมกัน
เพิ่นก็บ่เคยติดต่อมาเท่าได้ปีเลยนะสามสี่ปีเลย้
อ๋อ โอ คบกันมาก็หลายปีแล้วอยู่ร่วมกันนะ
หลายปีจนลูกสองคน
โอ้หลายปีเนาะพ่อพี่น้อง
โอ้
อืม อ่าเมียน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 เนาะ <laughs> เออ เลี้ยงลูกเนาะหับภาระเลยเนาะตั้งแต่ตั้งแต่น้อยติเอ้ย
ตั้งแต่น้อย
ตั้งแต่น้อยจนนี่เนาะก็บ่ได้ไปทางไหนเลยบัดนี้หาเงินในอ่าในบ้านอย่างเดียว
โดยยามนาก็ไปดำนารับจ้าง
พอได้ซื้อนะขนมเนาะมาให้ลูกให้เต้าเนาะ
เพิ่นให้ซอยเพิ่นก็ซอยพอได้ข้าวกินื
อ มโดยโดยแต่ว่าอ่าประเด็นหลักๆเออที่ว่ารู้สึกเจ้าของแบบว่าจำเป็นที่สุดในนะ ครอบครัวนี่มีอหย่างในแบบอ่า
จำเป็นเลยก็คือข้าวคือน้ำหั้นแหละเฮา
โอ้เรื่องข้าวบ่
บ่มีเนาะว่าว่าซั่นซะ หาเงินได้ไปซื้อข้าว บ่พอได้หยังหาเงินได้ไปซื้อข้าว
โอ้ มีแต่หาเงินมามีแต่ซื้อข้าวอย่างเดียวติ
โดยซื้อแต่ข้าวลูกก็ยังบ่ได้เสียสมาคมโรงเรียนบ่มี
โอ้
หามายามใดสิเสียก็ไปซื้อแต่ข้าวข้าวก็โลนึง เจ็ดพัน
โอ
จักสิเอามาแต่ไส
้
นักชุดน่ะคือข้าว
คือข้าวเนาะสองมากกะสุขภาพร่างกายฮะเนาะ
โดย
สุขภาพร่างกายพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คืออันน่ะฮู้ๆเนี่ยเนาะ เรื่องอันน่ะค่าเปลี่ยนปัวเนาะเอ้ยเนาะก็ยังบ่ทันมีเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าไกลบ่เอ้ยจากอันน่ะการอ่า ห้องหมอนะ
เป็นเกาะ
ห้องหมอเกียงกอก
โดยหมอเป็นเกาะ
อืมไปเองก็ได้เนาะบ่ไกลเนาะเนาะ
ไปเองก็ได้
ยังบ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ยก็ห้องหมอเกียงกอกอ่านี่แหละเนาะ อืม
หมอกินเกาะ
ส่งมาก็คืออันน่ะ อ่าร่างกายของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องระวังมีดเด้อน้องหนาเด้ออืมระวังพันมือได้
เอามาแม่มา
อืม โดยโดยโดย อ่า ถามมาก็ที่อยู่ที่เช่าเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่า
อยู่ที่เช้า
อ่าฝนตกเนี่ยฮ้อนยามฝนได้เด้อเดี๋ยวนี้เนาะฮ้อนยามฝนเนี่ยก็ต้องแบบย่านได้เนาะพ่อพี่น้องหนึ่งมาก็เป็นจังได๋เฮือนน่ะ
โดย ย่า เพื่อนกันเวลา
<laughs> เช้าไหมเป็นจังได๋
เวลาลมมาก็
โยกบ่
บ่ได้อยู่แล้วเฮือนก็พาลูกหนีเลยเลย
โอ
มัน้ย่านเด้มันตีงเฮือนน่ะ
นี่บ่เคยเห็นจักเทื่อได้อยู่ไกลบ่จากอยู่นี่
กะบ่ใกล้นี่เด้นี่สังกะสีสีอันนี้กระเบื้องสีแดงติดหันแหละ
อืม
แล้วได้เห็นสังกะสีสีขาวๆก็แม่แหละที่กระเบื้องสีแดงน่ะ
อยู่ที่นั่นนะ
เฮือนหลังน้อยๆนะ
อยู่แถวพุ่นเนาะพี่น้องเพื่อนเพิ่นอยู่ข้างนั้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้
อยู่บ้านน้ำพันพี่น้องเอ้ยทางนั้นเนาะ
ลมมากะติงควายจนทั้งกะซีเลิกวังหนึ่งก็ได้อ้ายเพิ่นสิไปตกให้
โดยโดยโดย โดยแม่พี่น้องได้ยินอยู่บ่เสียงพลังเนาะอันนี้ก็ญาติได้พี่น้องเอ้ยญาติเด้อนี่ก็
มันยังตกฮะ เครื่องตกไปเอาไว้
โดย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  กะอันน่ะในนี่แหละพี่น้องเอ้ยกะอ่าทางเอ้ยเพิ่นเนาะทางอันน่ะอันสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวของเพิ่นก็คือนะพ่อแม่พี่น้องได้ยินนำกันแหละเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เพิ่นก็มาอ่าขายหมากบัวพี่น้องเอ้ยแล้วก็หอยแน่เนาะแม่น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  ก็คือซีนะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวสิได้ขอตัวปิดคลิปแล้วบัดนี้ก็เนาะฝนตก เพิ่นแน่เนาะอ่ามีมีหยังอยากเว้านำผู้ใหญ่เพิ่นแน่สมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแบบ
มีอยากฝากบอกผู้ใหญ่เพิ่นให้ซอยเรื่องไอ้เฮือนชานนี่แหละ
บ่
ให้เพิ่นติดตามให้เพิ่นซอยเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องเฮือนเรื่องชานนี่แหละถ้าเพิ่นรู้ตัวโดยบ่ไหวแล้ว
คือบ่ไหวแล้วเนาะ อืม
ก็เฮือนกะคัน สิเอาไปผู้เดียวก็เอาไปบ่ได้
โอ้
ก็ต้องหาคนหลาย
โอ้
เฮ็ดจังนั้นนะพ่อแม่ก็คือสิแหละพัดพระกันไป ก็อยู่กับลูก
โดยโดยโดยโอ้
บางคน อยากให้เอาเพื่อนไปให้อะไร
โดย โดยโดยโดยแล้วก็คือว่าได้เนาะร่างกายเนาะ
โดย ร่างกายก็บ่แข็งแรง
ระวังตกเด้อน้องหน่าระวังตกได้ระวังตกระวังตก นี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละฟ้าลมมาแล้วพี่น้องเอ้ยฝนสิตกเด้อนี่ก็ได้เนาะ บ่แสนบ่แสน สบายดีสบายดี
สบายดีโอ้
โอ้ยฝนตกก็ได้บ่แสน
ฝนมาแล้วพ่อพี่น้องเลย
อืม
ฝนตกหมกบัวก็บ่ได้ขายเนาะ
โดยโดยโดยอาสาเนาะก็คำฝนตกนี่บ่ได้ขายบ่หมกบัว
บ่
นี่เนาะพ่อพี่น้อง
บ่ได้ขายแล้วฝนตก
เออ
ไม่ค่ะฝนตก
โดยโดยอาจจะคือสิประมาณนี้เลยเด้อจังใดก็อ่าผู้ใดเนาะ
โดย โดย
อ่ามีโอกาสเนาะมีโอกาสก็สิได้นะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมามาทักทายสบายดี
โดย โดย
อ่ามาเยี่ยมมายามเนาะจังใดก็อ่าอยากให้เอื้อยก็อันน่ะสู้ต่อไป ร่างกายก็อ่าขอให้ดีให้เศร้าเนาะเอ่อบุญวาสนามีก็คือว่าแหละเนาะก็อยากอ่าว่าแล้วก็เนาะพ่อพี่น้องเนาะอยากกันน่ะช่วยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ก็อ่าบ่จิกก็ยังบ่จิกก็บ่มีพี่น้องมีแต่ว่าเป็นนานาสะพานบุญเนาะ
โดย
เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้าหากว่าเนาะมีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะคิดเห็นเนาะคิดสงสารเนาะอยากหารักษาเรื่องอันน่ะพยาธิโรคาเนาะ
โดย
แม่นๆๆก็คือสิได้อ่าพาพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามถามไทยเนาะแม่นๆๆๆๆก็โอเคเนาะสนอจังใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะโอเคโอเคน้องดาสบายดีสบายดี สบายดี โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย อุ้ย โอ้ลมแน่เนาะพ่อพี่น้องลมแน่เนาะนี่ก็ได้ <laughs> โอ้ยลมหลายพี่น้องเอ้ย ลมแห้งพี่น้องอ่าอยู่ทางกันนะทางสุยเนาะพี่น้องทางสุยอ่า แถวนี้นะฝนสิตกเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวนี้ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ว่าจิตน่ะพาพ่อแม่พี่น้องลงทางลุ่มเนาะนี่ก็ได้ ลมแน่พี่น้อง อ่า ทางนี้ก็จะเป็นนะ อ่าบอลเพิ่นนะนะ บอลนั่งเล่นบอลน้องหลานี่ฮะ มายังไงฮะ มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องอันนี้น่ะคือหมากบัว หมากบัวที่ว่า เพิ่นเอามาเทน้ำไว้เนาะพ่อพี่น้องกันหลายอันหลายพอสมควรนะพี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องเด้อเนาะ แม่น้ำใหญ่ดีพี่น้อง ว่าแล้วก็เป็นแต่ย่านดีเด้อพี่น้องเอ้ยแบบนี้ก็ได้ ก็สูงๆเนาะพ่อพี่น้องเนาะแม่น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 ก็ทางอนนามีผู้ใหญ่ทางอนนาอ่าบ่จันบ่บุญแน่พี่น้องเอ้ยบ่จิตก็อนนาบ่ทันได้แบบบ่ได้ก็อ่าบ่ได้ค่อยเห็นในคลิปของเพิ่นเนาะ แต่ก็ทางเพิ่นบอกว่าบ่าวจันบ่าวบุญแน่พี่น้องเอ้ยมาซอยเดือเนาะ อ่าบ่จิตก็ขึ้นมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยก็คือสิประมาณนี้แหละ อ่าฟ้าลมฝนตกมากะเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขุสุขคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพ่อพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็คือว่าแหละมานำบ่าวแสนเพิ่น มานำบ่าวแสนเพิ่นก็มาถามเบิ่งกันนะ อ่าเรื่องราวเนาะเรื่องราวชีวิตของเพิ่นพี่น้อง ก็ทั้งแบบอันน่ะ อ่าบ่าวแสนเพิ่นเนาะก็มีอันน่ะผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยอ่าซื้อ ซื้อข้าวเนาะซื้อข้าวมาให้แล้วก็มอบเงินให้กับครอบครัวของเอ้ยเพิ่นเนาะ แล้วก็อันน่ะ ทางสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะร่างกายของอันน่ะเอ้ยเพิ่นเนาะก็แบบอ่าบ่แข็งแรงนะพ่อพี่น้อง เพิ่นว่าเป็นไทรอยด์เนาะแต่ก็ค่ารักษาก็อ่าคือว่าอะไรพี่น้องมันก็บ่มีเนาะ ก็มีแต่ว่าอ่าต้องพังไปพี่น้องเอ้ย ก็บ่จักคุ้มซอยบ่จิกก็มีแต่ในนี่แหละก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่าบ่จิกก็คือสิได้ขอตัวปิดคลิปจังไดก็ต้องอนากาศขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมได้ให้กำลังใจบ่จิตเนาะพี่น้องก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เอ้ยเพิ่นสู้ต่อไปแล้วก็อ่าถ้าหากว่าเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวของเอ้ยเพิ่นเนาะอ่าสามารถติดต่อมาหาบ่จิตทางเฟซทางไลน์ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่จิตก็พร้อมเนาะ อ่าพร้อมสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ลมแห้งๆในพี่น้องเอ้ยได้ยินอยู่บ่เสียงบ่จิตเนาะจังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อบ่จิตขอกล่าวคำว่าสบายดี